ดีค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะเราเรียน Smile จบไปแล้วเนาะทีนี้เชออยากจะมาทบทวนในส่วนของ grammar เนาะเรามาเริ่มกันตั้งแต่เรื่องการใช้ตัวเลขกันก่อนเลยนะคะเพราะหลายๆคนเชื่อไม่แน่ใจว่าพวกเรารู้เรื่องเกี่ยวกับการจำนวนและตัวเลขหรือเปล่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับ math นะคะแต่ว่า เราจะได้นำไปใช้ในวิชา math ด้วยนะคะก็คือ เรื่อง cardinal number กับ ordinal number ก็คือจำนวนที่เป็นตัวเลขหรือจำนวนนับ เราเรียกว่า cardinal number นะคะส่วน ordinal number ก็คือ การลำดับที่นะคะไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ cardinal number นะคะเขาบอกอยู่แล้วว่า cardinal number ก็คือตัวเลขที่ใช้บอกจำนวนนะคะว่ามีจำนวนอยู่เท่าไหร่ กี่อัน กี่ชิ้น กี่คน เช่น one การนับ one two three four four five อันนี้เขาก็จะยกตัวอย่างมามี one นะคะ two three แล้วก็นับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างมี 15 จนถึง 100 นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้อันนี้เชื่อขีดเกินไป อ่ะ อันนี้เราเรียกว่า cardinal number นะคะ ไปดู ตัวอย่างของ cardinal number ก็คือการใช้จำนวนตัวเลขอย่างเช่น Tom has three puppies ก็บอกว่า Tom มี puppies ก็คือลูกสุนัขอยู่ 3 ตัว ก็คือเป็นการบอกจำนวนนะคะ 3 ตัวนั่นเองนะคะบอกจำนวนของลูกสุนัข ไปดูตัวอย่างที่ 2 There are 40 students in my classroom นะคะเราจะเห็นว่าถ้าจำนวนที่มันมีมากกว่า เราจะเติม s ที่คำนามนะคะเติม s มีจำนวนมากกว่า 1 นะคะอันนี้เขาก็ใช้ there are อันนี้แปลว่ามีนะคะแปลว่ามี นะคะ บอกว่า ในห้องเรียนเนี่ยมีจำนวนนักเรียน 40 คนนะคะ 40 คน นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ ไปดู เรื่อง ordinal number กัน ทีนี้ ordinal number คืออะไร ก็คือตัวเลขที่ใช้บอกตำแหน่งและลำดับที่ ตำแหน่งในนี้หมายถึงตำแหน่ง ที่ลดหลั่นกันมาตามลำดับนี้นะคะก็คือบอกตัวเลขของตำแหน่งลำดับที่หรือวันที่นั่นเองนะคะ เช่น first first แล้วก็ second third fourth tenth อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ordinal number จะมี the วางไว้ข้างหน้าเสมอนะคะ อันนี้เป็นหมายเหตุไว้ให้พวกเรารู้นะคะว่า ordinal number เนี่ยจะมี the วางไว้นำหน้าเสมอ อย่างเช่น the first, the second, the third, the fourth and the tenth อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ แตกต่างกันนะคะ ความแตกต่างระหว่าง cardinal number กับ ordinal number ก็คือวิธีการเขียนนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ถ้าเกิดเป็นจำนวนนับโดยปกติ เราเขียน one ก็ one อย่างนี้เฉยๆนะคะ เวลาเขียนเป็นตัวเลขก็จะเขียนแบบนี้ แต่เวลาเราบอกลำดับที่หรือเป็น ordinal number เนี่ย เราจะใช้ the นำหน้าใช่ไหมแล้วเวลาเขียนเราจะเขียนว่า the first อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เวลาเขียนมาเป็นตัวเลขยิ่งแปลกกว่าค่ะ เราจะเขียนเลข1แล้วก็ตามด้วย st ซึ่งเอาตัวท้ายนะคะสองตัวนี้นะคะ ไปเติมลงที่ตัวเลขนะคะ เขียนเหมือนเลขยกกำลังอะค่ะนะคะ ก็จะเขียนเป็นตัวเล็กๆ ไว้ข้างบนตัวเลขลักษณะนี้นะคะไปดู number two นะคะ two เวลาเขียนก็เขียน t w o two อย่างนี้ เวลาเขียนเป็นตัวเลขก็เขียนเลข2แบบนี้ แต่เวลาบอกลำดับที่เราจะบอกว่าเป็น the second, the second อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะเวลาเขียนเป็นตัวเลขเราก็จะเอาตัวท้ายอย่างเงี้ยนะคะ ตัว nd สองตัวเนี้ยมาใส่ที่ท้ายตัวเลขเป็นเหมือนเลขยกกำลังแบบนี้เช่นกันนะคะ ตัวอื่นๆก็เช่นกันนะคะ number three, number four, number five เวลาเขียนเป็นตัวเลขก็จะเขียนอย่างนี้ แต่ว่าเวลาเขียนเป็น cardinal number ordinal number นะคะขอโทษค่ะ เขียนเป็น ordinal number หรือเขียนเป็นเลขลำดับที่เนี่ย เราก็จะใส่ the เสมอ ให้พวกเราสังเกตนะคะ ว่าเขาจะเอาตัวท้ายเนี่ยของแต่ละลำดับที่เนี่ยไปเติมที่ตัวเลขเห็นไหมคะ ไปเติมที่ตัวเลข เดี๋ยวจะมีข้อสังเกตให้นะคะ เพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเติมไอ้ตัวนี้เมื่อไหร่นะคะ เมื่อมันเป็นลำดับที่เวลาเราบอกว่าเราชนะเป็นที่หนึ่งของห้องเนี่ยเราก็ใช้ลำดับที่แบบนี้นะคะ จะไม่ใช้แค่ตัวเลขที่เป็น cardinal number นะคะ เพราะอันนี้เราเรียกว่าจำนวนนับ อันนี้เราเรียกว่าลำดับที่นะคะ ให้พวกเราจำไว้อย่างนี้เสมอนะคะ อันนี้เรียกว่าจำนวนนับนะคะ cardinal number อันนี้เป็นลำดับที่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เห็นไหมคะ เพราะเวลาเขียนเป็น six seven eight nine ten อันนี้เขียนcardinal number เนี่ยเรารู้จักอยู่แล้ว พอเป็น ordinal number เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเลขที่ลำดับที่เนี่ยจะลงท้ายด้วย th หมดเลย nine ก็ th จะสังเกตตัวนี้เขาทำเป็นสีแดงเพราะว่าตัว nine เขาจะตัด e ออกนะคะ ปกติ nine จะมี e ใช่ไหมตัวอื่นก็จะเติม th ได้เลยนะคะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นght ก็เติมแค่ h อย่างเดียว เวลาเขียนเป็นลำดับที่อย่างนี้นะคะ แต่ nine นะคะต้องตัด n ตัด e ออกนะคะ แล้วก็เติม th นะคะ ten ก็สามารถเติมได้เลยนะคะ eleven นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ 12 12 เนี่ยจะสังเกตว่าเขาตัดอะไรคะ เปลี่ยน ve เป็น f นะคะ แล้วค่อยเติม th นะคะ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ มันเป็นข้อสังเกตนะคะ ให้พวกเราต้องสังเกตด้วยนะคะอ่ะ13 ก็สามารถเติม th ได้เลยนะคะตัวต่อไปก็ไล่มาเรื่อยๆ ทุกตัวก็จะเติม th หมดเลย th หมดเลย เห็นไหมคะ เติม th ใส่ the แล้วเติม th ลงท้ายเสียงเสมอ แต่พอมาเป็น 20 20 นี่จะสะกดด้วยตัว y ใช่ไหมพอเปลี่ยนมาเป็นเลขลำดับที่ใส่ the แล้วก็ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม e แล้วค่อยเติม th นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้พอมา 21 อันนี้มันเป็น one ใช่ไหมพอเป็นเลขลำดับที่มันก็จะเปลี่ยนจาก one เป็น first อีกแล้ว ทีนี้เวลาเติมตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวท้ายของอันนี้นะคะ st อย่างนี้นะคะ พอเป็น 22nd ก็จะเอาตัว n ตัวท้ายนี่ไปเติมเหมือนกันเห็นไหมคะ พอจะเป็น 23rd ก็จะเป็น rd อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ให้พวกเราสังเกตส่วนด้านนี้เชื่อจะไม่พูดถึงนะคะ เนื่องจากว่าเรารู้กันอยู่แล้วเนาะเราเรียน math กับ Teacher M อยู่แล้ว เรียนกับ Teacher หลายคนพวกเราจะเรียนเกี่ยวกับจำนวนนับอยู่แล้ว เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวเลขและจำนวนนับ การบวกลบคูณหารมันเป็นเกี่ยวกับจำนวน แต่นี้มันบอกเลขลำดับที่นะคะ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับ descendants กับindescendent อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คือการนับจำนวนบวกหรือลบเพิ่มหรือลดลงนะคะเวลาเราสังเกตนะคะว่าเมื่อมันลงท้ายด้วย y เราจะต้องเปลี่ยน i เปลี่ยน y เป็น ie ก่อนนะคะแล้วค่อยไปเติมตัวท้ายให้มันนะคะ พวกเราต้องสังเกตนะคะ อันนี้พอ 23 พอมา 30 ก็จะเติมเปลี่ยน y เป็น ie ก่อนแล้วค่อยเติม th พอมาเป็น 31st ก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราจะจำหลักๆ แค่ลำดับที่ 1 2 3 ที่จะเป็น st nd rd ที่เหลือก็จะเป็น th ยกเว้น 11 12 นะคะ เพราะว่า 11 12 เราไม่ได้อ่านว่า 10 1 หรือ 10 2 ถูกไหมเราอ่าน 11 ซึ่งเวลาลงท้ายเสียงนี้ก็จะเป็น the 11th นะคะ พวกเราจะได้ยินเสียงเหมือนเชื่อออกเสียงเอาลิ้นวางไว้ระหว่างฟัน เพราะว่าเสียง th นะคะ โดยปกติเราจะต้องบอกว่า the ออกเสียงเป็น the อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านจะเป็น eleventh 12 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ 13th เวลาพูดน้ำลายก็จะพุ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เอาเป็นว่าพวกเราให้พวกเราสังเกตที่ 31st 21st แล้วก็ 30 33rd หรือ 23rd อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ลำดับที่ 10 11 12 13 พวกนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เติมแบบ stnd นะคะทีนี้ก็ไปเน้นตัวที่เติม y จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เห็นไหมว่าไอ้ตัวที่เติม y จะต้องเปลี่ยนเป็น ie ก่อน แล้วค่อยเติม th นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาจะทำเน้นไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ 55 ก็เป็น 55th อย่างนี้นะคะ เวลาอ่านเป็นลำดับที่จะเป็น 55th นะคะ แต่ถ้าเกิดอ่านเป็นจำนวนนับจะอ่าน 55 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่ 100 first and first อย่างนี้นะคะ ก็จะเอาตัว st มาเติมเหมือนกันนะคะทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ไปดูกันว่าพวกเราสามารถที่พวกเราที่ teacher อธิบายมาก่อนหน้าพวกเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็เชออยากให้บันทึกนะคะ บันทึกแบบฝึกหัด เฉพาะแบบฝึกหัดนะคะ เอาเฉพาะข้อที่ถูกเวลาเราเขียนหรือทำเสร็จเนี่ย ให้บันทึกลงในสมุดด้วยนะคะอันนี้ exercise ที่ 1 number review นะคะ 13 นะคะ พวกเราก็ไปเขียน 13 ว่าคืออะไรนะคะ 13 คืออะไรนะคะ เป็นจำนวนนับหรือลำดับที่นะคะ ถ้าเขียนแบบนี้นะคะมาดูเฉลยก็ได้อันนี้ 13 เป็นจำนวนนับนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เติม th นะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่า 13 ที่เติม th แบบเนี้ยเราก็จะต้องเขียน 13 ว่าเติม th ข้างบนนี้นะคะ ลักษณะนี้เป็นต้น อันนี้เชยยกตัวอย่างให้ดูก่อน ที่เหลือพวกเราต้องทำเองนะคะ 11 ตัวนี้เป็นจำนวนนับหรือลำดับที่คะสังเกตว่ามันไม่มี th เนาะ มันก็จะเป็นจำนวนนับถูกไหมคะ นะคะ ก็จะกลายเป็นจำนวนนับแบบนี้นะคะ 40 40 อันนี้เป็นจำนวนนับหรือลำดับที่คะเราไม่ลืมนะ ถ้าเกิดเป็นจำนวนนับตัว y ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น i e แล้วถึงจะเติม th ได้นะคะ ต้องตัด y ออกก่อนนะคะ ถึงจะเป็นนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่เนาะ อันนี้เขาไม่ได้เพิ่มพวกนี้มาให้ใช่ไหมคำนี้คำตอบก็จะต้องเป็น 40 ธรรมดานะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ Second อันนี้รู้แล้วว่าเป็น จำนวนนับเนาะพอเป็นจำนวนนับ second เห็นไหมคะ มันจะมีตรงนี้บอก แสดงว่าอันนี้เขียนว่าอะไรคะ เขียนว่าอะไรคะ เลข2แล้วตามด้วย nd นะคะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเชื่ออาจจะไม่บอกแหละ เพราะว่าผ่านมาหลายข้อแล้วพวกเราพอจะรู้แนวแล้วหรือถ้าพวกเราไม่เข้าใจจริงๆ ให้พวกเราย้อนกลับไปดูนะคะ คลิป ตั้งแต่ต้นใหม่นะคะ เชื่อว่าเชื่ออธิบายละเอียดอยู่นะ ข้อนี้ fifth fifth แน่นอนว่าเป็นอะไร เชื่อจะไม่พูดนะคะทำเองแล้วก็จะไม่เฉลยด้วย ไปดูข้อต่อไปค่ะ เผลอเฉลยไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ไปดู nine อันนี้ก็จะเป็นจำนวน นับอีกเช่นกันนะคะ Four four อันนี้ไม่มี th เนาะพอไม่มี th ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นจำนวนนับเนาะอ๋อเมื่อกี้ช่วยใช้คำพูดผิดข้อที่ผ่านมาเป็นลำดับที่สิ โอเค ผ่านไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราเข้าใจเนาะ ดูอันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ 55 55 ธรรมดาไม่ลงท้ายด้วย th ไม่ลงท้ายด้วย st ไม่ลงท้ายด้วยอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องเป็นจำนวนนับ อันนี้จำนวนนับหรือลำดับที่ 12 เป็นจำนวนนับ 20 อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ลงท้ายด้วย y เฉยๆ จำนวนนับเช่นกันนะคะ อันนี้ 20 เหมือนกันนะคะ อย่าไปงงนะไอตัวนี้มันมาจากตัว y นะคะ เราจะต้องตัดตัว y เพื่อเติม th ใช่ไหมให้มันเป็นลำดับที่มันถึงต้องกลายเป็น 20 แล้วก็เติม th อย่างนี้นะคะ อันนี้ fourth fourth มีตัวนี้ใช่ไหม มีตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นลำดับที่นะคะ fourth อย่างนี้นะคะ first มี st เขียนยังไงคะ เลข1แล้วก็เติม st ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เชอร์เน้นว่าให้พวกเราทำนะคะ ให้พวกเรานะคะ เขียนประโยคแบบนี้นะคะ เขียนประโยคแบบนี้แล้วเว้นที่ว่างไว้ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวเติมลงไปในช่อง ว่างนะคะ เขียนแบบนี้เลยไม่ต้องทำลักษณะนี้นะคะ ให้เขียนประโยคเราก็เลือกตัวที่เราคิดว่าถูกต้องเนี่ยลงไปในช่องว่างให้ ให้สมบูรณ์นะคะ อย่างเช่นข้อแรกอะไรคะ 13 พวกเราก็มาเขียน 13 ตรงนี้เลยนะคะ ลงในสมุดนะคะ ไม่ต้องปริ้นนะคะเชอไม่แนะนำให้ปริ้นนะคะเชออยากให้พวกเราฝึกเขียนนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่บ้านบางทีการปริ้นหรือเขียนเนี่ยพวกเราก็จะเขียนบนเส้นบรรทัดไม่คล่องนะคะ ไม่รู้จักตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ไม่รู้จักพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้พวกเราทำลงในสมุดดีกว่านะคะ เขียนอันนี้นะคะ อันก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะคะ ให้เขียน exercise นี้เป็นต้นไปนะคะไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปบอกว่า October is the middle ค่ะ middle เพราะฉะนั้นใช้ ten ตัวไหนคะ ten ตัวไหนคะ ten ตัวนี้นะคะ เราก็เอาไปเติมลงในช่องว่างเวลาเขียนลงไปในหนังสือนะคะ เอ้ย สมุดนะคะขอโทษโทษไปแล้วไปต่อกันค่ะนะคนเราเธอก็เริ่มเบลอแล้วอันนี้อะไรคะ I want to buy จุดจุด candies อันนี้บอกจำนวนนับแล้วจำนวนนับคืออันไหนคะอันนี้นะคะ five เราก็นำ five ไปเติมนะคะ ไปเติมลงในช่องว่างแล้วก็เขียนลงไปในสมุดนะคะข้อต่อไปค่ะ The shop will close at เป็นจำนวนนะคะจำนวนชั่วโมงนะคะ at อะไร 6 o'clock นะคะ 6 o'clock นะคะ เราก็เอา six ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วเขียนลงในสมุดนะคะ ไปเลย My birthday is on the มี the สังเกตว่ามี the นะคะ ก็จะต้องเป็นคำที่เป็นจำนวนนับนะคะจำนวนนับก็จะมี th ลงท้ายนะคะนะคะ อย่างนี้เราก็เอาไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ไป There are people people เป็นคำนามพหูพจน์ โดยที่ไม่เติม s นะคะ จะเห็นคำว่า people จะไม่เติม s นะคะ people หมายถึงคนจำนวนมากอยู่แล้วนะคะ มันเป็นพหูพจน์โดยตรงนะคะ ก็เลยไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้พูดถึงจำนวนของผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำที่มี th แน่นอน และแน่นอนมันไม่มี the เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ eight ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ There are eight people in my family นะคะที่จริงใช้ members นะคะ มีสมาชิกในครอบครัวอยู่ทั้งหมด 8 คน แต่ใช้ people ก็ไม่ผิดอะไร คนเหมือนกัน I want two carrots อันนี้ก็คือจำนวนนับใช่ไหม two มี two carrot and จุดจุดจุด onion onion one หรือ first onion ค่ะ onion ลูกเดียวค่ะถ้าอันนี้เป็นจำนวนนับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนนับเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น one แน่นอนนะคะไปข้ออันนี้ Danny won won ตัวนี้แปลว่าชนะนะคะ Danny won the เห็นไหมคะ มี the เพราะฉะนั้นอันนี้ the first prize แปลว่ารางวัลที่หนึ่งชนะเป็นรางวัลที่หนึ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ first นะคะ เอา first เติมลงในช่องว่างตรงนี้แล้วทำลงในสมุด ข้อต่อไป There are months จำนวนเดือนค่ะ มีจำนวนกี่เดือนในหนึ่งปี เพราะฉะนั้นอันนี้บอกอยู่แล้วเชื่อใช้คำว่าจำนวนเนาะ ไม่ได้บอกว่าลำดับที่ของเดือนเนาะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็ต้องเป็น 12 ตัวนี้ปะมาดูกันค่ะ เป็นตัวนี้ก็เอาตัวนี้ไปเติมลงในช่องว่าง แล้วเขียนลงในสมุดนะคะข้อต่อไป Mary sits on the มี the นำหน้า three หรือ first หรือ third คะ three หรือ third แถวที่สามแสดงว่าบอกลำดับที่สามใช่ไหมก็น่าจะเป็น third ไหมใช่จริงๆด้วยนะคะ เราก็เอา third ไปเติมลงในช่องว่างแล้วทำลงในสมุด ไปค่ะ ก็จะเป็น December is the เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่ของปีนะคะลำดับที่เท่าไหร่ของปี December ก็คือเดือนธันวาคมลำดับที่ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี th แล้วก็ตัดตัวนี้ออกเปลี่ยนเป็น f นะคะ เปลี่ยนเป็น f นะคะ มาดูนะคะอันนี้ทำลงในเติมลงในช่องว่างนะคะ แล้วทำลงในสมุดนะคะ ต่อไปค่ะ Saturday is the มี the อีกแล้ว ต้องพูดถึงลำดับที่แน่นอนเลย วันเสาร์เป็นวันที่เท่าไหร่ของสัปดาห์นะคะก็จะเป็นวันที่ 7 ของสัปดาห์เนาะ เราก็เอาตัวนี้ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ แล้วเขียนลงในสมุดนะคะ The history book is on the shelf อยู่ชั้นวางที่เท่าไหร่คะ อันเนี้ยมี the อีกแล้วนะคะ มี the เพราะฉะนั้นต้องไม่ใช่ four แน่นอนนะคะเป็นอะไร เป็น fourth นะคะ ก็เอา fourth เติมลงในช่องว่าง แล้วทำลงในสมุดนะคะไปดูข้อสุดท้ายแล้วทาทา has brothers มีสองคนนะคะ มีจำนวนนะคะสองคนใช้อันไหนคะ two หรือ second คะมาดูกันค่ะ two นะคะ บอกจำนวนพี่ชายมีจำนวนพี่น้องที่เป็นผู้ชายสองคนนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เยอะแล้วเนาะไหนจะต้องไปทำข้อสอบอีก 15 ข้อด้วย อันนี้ก็พอแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะของสัปดาห์นี้ ก็เรียนทบทวนเกี่ยวกับเรื่องcardinal number แล้วก็ ordinal number สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะทำลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งมาให้เชอในไลน์นะคะ เดี๋ยวเชอจะตรวจนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย.